อะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เล่น Brookhaven อยู่
นั่นไง
สวัสดีทุกท่านวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Brookhaven นะครับ
แบบไม่ค่อยหลอน
อุ้ย เควินเล่นอาร์เซนอลเควินเล่น
คล้ายๆ
อาร์เซนอล
Adopt Me อะฮะ คล้ายๆ Adopt Me ก่อนอื่นผมจะทำบั๊ก
เราเล่นตามเควินดีกว่า
ผมจะทำบั๊กบินได้นะ โอเคแล้วก็ยังไงต่อผมเล่นกับเพื่อนด้วยนะฮะ มันบินไม่ได้
เราเพิ่งโดน
ว้าว
โห
เทพเจ้าเควินค่ะ
ซันเฮลิคอปเตอร์ขับไม่ได้เหรอ
มันต้องเสีย Robux ให้ปุนเราทำบั๊กบินได้ เราทำบั๊กบินได
ทำไงอะ
้
ทำยังไง
ปุนต้องปรับเป็นตัวเล็กสุดแล้วก็ไปยืนใกล้ๆน้ำพุ ปุนตามมา
เออ
ปุนอยู่ไหน ตามมา ปรับเป็นตัวเล็กสุดแล้วก็ยืนใกล้ๆน้ำพุตรงนี้ ยืนใกล้ๆน้ำพุตรงนี้
ตัวเล็กสุดคือยังไง ตรงไหนอะเล็กสุดอวตารอะ
ปุนต้องปรับเป็นตัวเล็กสุด อ๋อ ลองหาดู แล้วก็มายืนตรงน้ำพุตรงนี้ ให้ตัวมันเป็นท่าว่ายน้ำอย่างนี้ แล้วก็บินได้
เราอยากเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย
โอ้ my god
โอ้ my god แหละ
very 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 แหละ
ต้องทำยังไงอะ
ห้ามกระโดด
E E R O E R O E R O
อย่างนี้อย่างนี้ปุน
E R
อยู่ไหน
แล้วเมจิมันอยู่บนท้องฟ้า บนกาดบินได้
ปิ้ว ปิ้ว
สี่กินข้าว
ปิ้ว
สิลูก
แล้วก็ได้แล้ว
เดี๋ยวจะได้วิชาเรียนแล้ว
บนกาดต้องไปที่ไหนอะเป็นบนกาด
กินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยก็ได้
เออ เราเสกม้ามา
แล้ว
เฟร โอเคเป็นอย่างว่า
โอ้ปุ่นอยู่ไหน บั๊กนี้ใช้ได้ผล
โอ้ย
กิ้ว
น้องสปาโร่
ฟูเนโร โอ้
ว้าว
คิวาโน โชนาโน
บลาบลาบลา
เด็กขับรถ แหมเด็กขับรถ
โอ้
วันดีคืนดีนะฮะก็เจอมันเลื้อยข้ามถนน
โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
วันดีคืนดีก็ไปเจอมันไล่งับกับไอ้ตัวเงินตัวทอง
บัคนี้ใช้ดีมาก
นะฮะ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย
เนี่ยครับเขาก็โอ้โหต้องล่ามเลยกันนะฮะเพราะงูมันใหญ่คุณผู้ชมครับตัวเท่าขาว่างั้นนะฮะ